ฝากขาย ID นะครับ อันนี้เป็นระบบของ Android เนาะซึ่งทั้งหมดมีอยู่ที่ 6 EX เอาละอย่างแรกเดี๋ยวเอาเหรียญให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่ที่ EX นะครับอันนี้เดือนที่แล้วนะของเดือนนี้ ของตอนเนี้ยยังไม่ได้แลกเลยนะครับของกองทัพปฏิวัตินะไม่มีเลยแล้วก็มีถึงเท่านี้ น่าจะเป็น ID ใหม่นะจากที่ดูเหมือนเป็น ID ใหม่ตอนนิกะไหม ถ้าไม่นิกะก็ตอนโซโล เอ้ยตอนคิดรอพูดผิดใช่ครับเป็น ID น่าจะเป็น ID ดองเพชรด้วยซ้ำเนาะตอนคิดรอแล้วก็ที่ได้มาคือครบทุกตัวเลยเนี่ยตั้งแต่ โอเด้งสิโอเด้งเนาะประมาณโอเด้งนะประมาณนี้ส่วนซับจะไม่พาดูเยอะนะครับเพราะว่าเป็น ID ใหม่นะไม่รู้จะพาดูอะไรเนาะ แล้วก็ในส่วนของเหรียญน่าจะทำโย่ไปแล้วนะครับ 18% มี 24% ยังเหลืออยู่นะครับ 14% กลุ่มหมวกฟางทำโยกไปแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปเช็คดูแล้วกันเนาะ ในส่วนของนิกะ ID นี้เล่นนิกะเป็นหลักนะครับ ใส่เป็นตามนี้ตามหน้างานครับเพราะว่ามันไม่มีเนาะ ใช่ครับกลุ่มหมวกฟางใส่เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเรียบร้อย เป็นประมาณนี้คือไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรเยอะนะมันไม่มีอะไรให้ดูอ่ะมันเวลก็26หลักๆมันมีแค่ EX อ่ะส่วนที่เหลือไม่มีอะไรเลยเนี่ยเห็นป่ะทำ2กับ3ดาวใส่พวกนี้อยู่เลยอ่ะ มันได้เท่านี้นะรีวิวอะไรได้ไม่มากนะครับ มูลค่า ID อยู่ที่ 1,400 บาท 6 EX ของ Android เนาะเหมาะกับคนอยากเล่นใหม่นั่นแหละแล้วก็มีเศษ อยู่แล้ว400เพชรติดอีก300อะไรเงี้ยที่เหลือต้องปั่นเอาใหม่ทั้งหมดนะครับส่วนเหรียญไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีครับไม่มีมันมีแค่เนี้ย เนี่ยตามเนี้ย เห็นปะน้อยครับ แทบจะไม่ได้เล่นเลยอะอย่าเรียกแทบเรียกว่าไม่ได้เล่นเลยดีกว่าเงินมีทั้ง2ล้านอ่ะเคลียร์ตามนี้แล้วกันเนาะใครสนใจก็ทักเพจแล้วกันนะครับ หากใครที่กำลังสนใจ ID นะครับซึ่งผมจะเอาไว้ในช่อง YouTube อยู่ใน playlist นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีคำว่าฝากขาย ID และสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับซึ่งแต่ละ ID ก็จะมีเป็นตามนี้ส่วนถ้า ID ไหนขายออกแล้วเนี่ยผมจะเขียนคำว่าปิด ดังนี้นะครับส่วนถ้ามีอีกกรณีหนึ่งเช่นสมมุติอย่าง ID บางอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะราคา 8,000 อย่างเงี้ยถ้าหากใครอยากจะต่อราคาหรืออะไรเงี้ยสามารถทักทายมาได้เลยทางเพจย้ำว่าทางเพจเท่านั้นนะครับเพราะว่าทาง Facebook เนี่ยเริ่มมีการปลอมตัวผมแล้วอย่างบางคนอาจจะไปคุยแล้วขอเอ้ยแอดโจดู ID ให้หน่อยสิแล้วก็ขอ ID แต่จากนั้น ID หายเลยนะครับดังนั้นเป็นไปได้ทักคุยในเพจเท่านั้นเนาะส่วนราคาที่เห็นนะตอนนี้ 3,000 5,000 600 อะไรว่าไปครับซึ่งทุกราคาสามารถพูดคุยกันได้เพราะที่เหลืออยู่ที่เจ้าของ ID ว่าจะลดราคาให้หรือไม่ลดหรือว่าจะมาแลกหรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันเป็นในกรณีไปและกันนะครับส่วน ID เป็นตามนี้ย้ำอีกทีถ้าออกแล้วผมจะเขียนคำว่าปิดเป็นตามนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ดูในช่อง YouTube Playlist ตามนี้ได้เลย